คลิปยังลั่นไม่ทันเลย
ฟังไอเคดิเหี้ย ไอเคโคตรเจ๋งไงสัสกูซื้อเล่นบ้างดีกว่า
แจ๊ค
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งรู้ด้วยแม่งหันมายิงเลยสัส เดี๋ยวกูซื้อเล่นบ้างไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
กระสุนไวไปนะ เติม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 อ้าวไอ้เหี้ยขนาดกูยืนเฉยกูเคยได้ที่หนึ่งอ่ะ ไอ้อ้าวมายืนกันเล่นกันดีกว่าวะ
ยาวหมดยาวหมดยาวหมด
แต่ปาปาแล้วขึ้นมาอยู่อย่างงี้ดิขึ้นมาอย่างงี้ดิ
โอ้โหเหี้ยตกใจ
เออแม่งใส่ฉายาล่างสิบไงวะไอ้สัตว์ ที่ผ่าซื้อมั่งดีกว่าไอ้กูทำมั่งดีกว่า ไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
เฮ้ยปอนเราขึ้นไปสามแยกดิ
พี่แจ๊คตั้งแบบพี่เต้พีมพี่แจ๊ค
ขึ้นไปสามแยกแล้วมาดูดิ ฮะ
Fire in the hole!
ลั่นร้อยคุมพัน
Fire in the hole!
ลั่นร้อยคุมมัน
เนี่ยเป็นไงเรารู้ด้วย จริงๆลงมางั้นไม่เห็น
โอ้โห
เพราะเจ็บ
ลูกเพ่
เจ็บและเคนั้นอ่ะ
Bomb has been planted.
วางเลย โอ้โห
ตอนตอนแบบนั้นเดี๋ยวจอดอ่ะ ไอ้ปอนกูบอกให้มึงลองขึ้นไปสามแยกแล้วลงมาดูดิ
Okay, let's go.
แจ๊คเอาบาเลตมาดินัดเดียวจอดนะ
บาเลต ไม่มี
จะได้แล้วจะได้บาเลตแล้ว ลั่นร้อยคุณพัน โอ้เราเพิ่งขึ้นถ่ายมาเลย
ไอ้ปอนลองมาอย่างงี้ดิ เดี๋ยวเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวอยากจะรู้ว่ามองเห็นตัวกูเปล่า เข้าไปแล้วหันก็มา เห็นขาเนี่ยเออ เออเดินลงมาดิ
โอ้โหน้องเราพีเก้าสิบออกเลย
เออโอเค ไปเลยกูรอแม่งอยู่เงี้ยแหละ
ดูพีเก้าสิบออกนะพี่แจ๊ค
ฮะ
พีเก้าสิบออกอย่างไวอ่ะ
โอ้โหไม่ได้หรอก ธรรมดาแม่งก็ลั่นไว้อยู่แล้ว
ฐานมันตัวหนึ่ง วิ่งอยู่ยาวตัว ยาวตัวหนึ่ง ทุกคนไปยาวหมดเลย ออกไปที่ตุ๊กแจ๊ค
เก็บหมดไอ้สัตว์สามอ๋อไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยปอยเก็บตัวนึงไอ้เหี้ย แย่งกู
Okay, let's go.
กูไป ยืนเร่งด้วยว่ะไอ้เหี้ย ฟอนี่คือไม่
โอ้ โห
มองว่า สุขก็ไม่เป็นชัดเจน
ดู ไวเลยว่ะ สงสัยพวกเราต้องรวมอยู่ที่จุดบีทุกคนแล้วล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดเด้งกลับไปสัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้โดด
Bomb has been planted.
แอบโดดแอบ โอ้ยตายครับไอ้เหี้ยปอนยืนดูกูอีกไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โห เยอะสัสสัสเลย
Okay, let's go.
เฮ้ยไม่อยู่บีทุกคนเลยดีกว่าพี่แจ็คมาค่อยรวบทีเดียว
โอเค
หามุมหลอนเนี่ย
ซุ่ม ซุ่มไว้ซุ่มแม่งอยู่ดีแหละหาที่ซุ่มไปเลย
นะขออยู่มุมเนี้ย เดี๋ยวไอดอลคนเดียวไอดอลเราจะเป็นพระเอก
นี่ไอดอลเพก
ฮีโร่ในดวงใจ
เพกบุก เดี๋ยว ถือขี้ปอเขาเป็น เฮ้ยไปไปไป
เฮ้ยบีแบงค์มาแล้ว
ไป
Bomb has been planted.
อุ้ย ทำยันล็อกแน่
โอ้ยเหี้ยปอมองด้วย
Headshot.
กู้ก่อนเลยกู้ก่อนเลย
อ่ะมีกูไหวปะ
มาแล้ว
ไอสัตว์แบงค์แคน
ฆ่าโปรได้แล้วก็ชนะเว้ย
Okay, let's go.
อยู่บีทุกคนเลยเชื่อสิ ต้องเล่นล็อกเป้ามา อ้าว
โอ้ยไอ้เหี้ยเก็บโปรได้ว่ะ
อ้าว
คนมันเทพบอก
เรียบร้อยสวยสวย
เพราะกู
นี่ร้อยป่อเลยสัตว์ เย็ดโด
Blue team win.
ดูดินั่งไงจอดเท่าไหร่
เฮ้ยอ้ามนิมนต์เลยสัตว์